อยู่
Shoot me, shoot my friend first. Thank you.
Fuck you ออยกูอยู่หลังมึงนะมันอยู่หน้ามึงตัวนึงนะ กูอยู่หลังข้างๆมึงนะเนี่ยหลังข้างหลังมึงเนี่ย เอ้ยเจอคนออยช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าต่อยกู
ไปไหนอะ
อย่าต่อยกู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 อย่าอย่า อย่า ไอ้เหี้ยมันได้ลูกซองก่อนโอ้ยโอ้ย
Hey, use
โอ้ยโอ้ยระวังมีลูกซอง
Calm down, calm down.
มัน
Hula hula.
มันออกมาแล้ว ขึ้นมาออยขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว เออตายไหม
ตายดิเอาอะไรไปสู้
เอ้ย
Calm down, calm down. ฮุลาฮูลาฮูลา เอื้อ
โอ้
โคตรแย่ทำไมพี่ไม่นั่นหน่อยวะพี่ไม่วิ่งเข้ามาหาลูกซองก่อนวะผมก็นึกว่าไม่มีปืน
ก็เหี้ยแหละครับ ก็เหี้ยแล้ว อือวิ่งตูฟัด
Shoot him, shoot him, shoot him, shoot him. Outside outside the home. Shoot him.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำกูอย่าทำกู โอ้ย ปล่อยกูปล่อยกูไปปล่อยกูไปปล่อยกูไป
Shoot him. เฮ้ย
เออเออ
ไอ้นี่มันขี้ลาชิบหายเลย ไอ้นี่มันขี้ลาชิบหายเลย
เอาไงต่อวะ